สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้านของฉินหนานในตอนที่หกร้อยห้าสิบเก้าและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย เจ้าหลี่เจี้ยนทำตามคำสั่งที่ข้าบอกก่อนหน้านี้ หานโม่เจ้ามันช่างร้ายกาจยิ่งนักตายไปนานแล้วทว่าก็ยังมอบของขวัญชิ้นโตเช่นนี้ให้แก่ข้าข้อดีที่ตอนนี้ฉินหนานยังอ่อนแอเกินไปหากวิญญาณของเจ้ายังมองอยู่จากที่ไหนสักแห่งก็คอยดูให้ดีว่าข้าจะบดขยี้เขาอย่างไร เจ้าขั้วหากว่าเจ้าอยากได้ของสิ่งนั้นกลับคืนมาก็สังหารฉินหนานเดี๋ยวนี้ซะ ฉินหนานข้าได้ยินเรื่องเกี่ยวกับเจ้ามาหลายเรื่องเจ้าเป็นคนที่สุดยอดจริงๆเจ้าทำให้ข้าประทับใจไม่น้อยเลยทว่าในวันนี้ข้าไม่มีทางเลือกนอกจากเป็นตัวบัดซบแล้วสังหารเจ้าเพราะว่ามันถลำลึกเกินไปแล้ว จอมยุทธชินหนานข้าเองก็ต้องขอโทษเจ้าด้วยเช่นกัน ในตอนนี้มีอัจฉริยะไร้ผู้ใดเปรียบสี่สิบคนที่กำลังปิดล้อมชินหนานอยู่นี่ถือเป็นจำนวนที่มากมายยิ่งนักเพราะในการต่อสู้ในครั้งนี้มีอัจฉริยะไร้ผู้ใดเปรียบทั้งหมดเจ็ดสิบสามคนเท่านั้นที่ร่วมต่อสู้ในศึกครั้งนี้ ชินหนานมาดูกันว่าตอนนี้เจ้าจะทำอะไรได้ ถ้าหากเจ้าเด็กคนนี้สามารถเอาชีวิตรอดไปได้ก็ถือว่าฝีมือไม่เลวเลย ฮ่าฮ่านี่พวกเจ้ากำลังอับอายเพราะคิดว่ากำลังลุมโจมตีข้าคนเดียวอย่างนั้นเหรอศึกต่อสู้ในรอบที่สองนี้ถือได้ว่าเป็นการต่อสู้ที่อิสระเพราะฉะนั้นเข้ามากันได้เลย คัมภีร์อมตะเต๋าสงคราม วิถีกระบี่นภาเดียวดาย วิชากระบี่สามจุติ คัมภีร์สวรรค์ไทหวง เงาทะลวงสวรรค์ อาณาเขตสงครามทำลายล้าง คัมภีร์สัจธรรมแห่งโพธิสัตว์ ตั้งค่ายกล ชินหนานจงตายไปซะเถอะ ฮ่า เจ้าหมอนี่ตาเตรียมกระบวนท่าที่น่าทึ่งเช่นนี้เอาไว้ดูเหมือนว่ายามนี้เจ้าหลีเจียนคิดจะสังหารชินหนานจริงๆแล้ว หายไปซะ เจ้าต้องการทำลายมันอย่างนั้นเหรอฝันไปซะเถอะชินหนานนี่คือพลังของราชาอมตะโลกใต้นี่คือผลที่ตามมาที่เจ้าเป็นศัตรูกับราชาอมตะโลกใต้ยังไงเล่าคุกเขาและยอมรับความตายไปเสีย เจ้าคิดจริงเหรอว่าของแค่นี้จะทำให้ข้าคุกเข่าลงได้นะ ดูเหมือนว่าเวลานี้ข้าไม่จำเป็นต้องปกปิดพลังอีกต่อไปแล้วว่าข้าสำเร็จขอบเขตเต๋าขั้นสูงแล้วอมตะมังกรสงครามเคล็ดวิชาเหินฟ้า <coughs> ขั้นสำเร็จขั้นสูงของขอบเขตเต๋าเหรอ เจ้าเด็กคนนี้สำเร็จขั้นสูงของขอบเขตเต๋าแล้วหรือเนี่ย เขาบรรลุขั้นสำเร็จชั้นสูงของขอบเขตเต๋าแล้ว ทั้งที่เพิ่งจะบรรลุขอบเขตอมตะไปได้ไม่นานเนี่ยนะ ทั่วทั้งแคว้นอมตะเก้าสวรรค์ชั้นฟ้าไม่เคยมีใครทำได้อย่างเขามาก่อน แม้จะเป็นมหาอำนาจระบบเต๋าอันน่าเกรงขามทั้งสามของพวกเราก็ตาม ไม่น่าแปลกใจเลยที่จักรพรรดินีเฟยเย่ขอให้ข้าดูชินหนานให้ดี ปรากฏว่าไม่ใช่เพียงแต่เขามาจากที่เดียวกันกับนาง แต่พรสวรรค์ของเขาก็ล้ำเลิศเช่นเดียวกันกับนาง นี่พวกเจ้าไม่กล้าเข้ามาเพราะว่าข้าบรรลุขอบเขตเต๋าขั้นสูงแล้วอย่างนั้นเหรอ ฮ่าฮ่าชินหนานต่อให้ข้าต้องตายในการต่อสู้ข้าก็จะขอตายอย่างมีเกียรติ อย่ามาดูถูกกันให้มันมากนัก ถ้าอย่างนั้นพวกเรามาต่อสู้กันให้ถึงที่สุดกันเถอะ ยินดีเสมอเข้ามาได้เลย กระบี่สงครามทำลายล้าง พลังเทพที่น้อยนิดสายหนึ่งที่อยู่ท่ามกลางพลังอมตะภายในจุดตันเถียนของข้ากำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างนั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นนั่นมันภัยพิบัติอมตะไม่ใช่เหรอ ชินหนานยังไม่บรรลุขอบเขตอมตะหรือยังไง มีเพียงผู้ที่สำเร็จขอบเขตอมตะแล้วเท่านั้นถึงจะสามารถเข้าร่วมในศึกต่อสู้อมตะที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ใช่หรือไง ผู้แทนทุกท่านก่อนชินหนานเข้าร่วมการต่อสู้เขามีพลังเทพสายสุดท้ายซึ่งยังไม่พัฒนากลายเป็นพลังอมตะ หมายความว่าเขายังไม่บรรลุขอบเขตอมตะอย่างสมบูรณ์ เขาจำเป็นต้องเข้าร่วมในศึกต่อสู้แห่งอมตะที่แข็งแกร่งที่สุดเพื่อที่จะบรรลุขอบเขตอมตะให้ได้ ชินหนานเขาไม่ได้ตั้งใจจะหลอกลวงพวกท่าน แต่มันเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับเขา เพราะเป็นตัวตัดสินว่าเขาจะบรรลุขอบเขตอมตะได้หรือไม่เขาจึงต้องทำเช่นนี้ เขากล้าทำเช่นนี้ เขาช่างกล้าหาญยิ่งนัก เขาแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ทั้งที่ยังไม่บรรลุขอบเขตอมตะ ถ้าเขาบรรลุขอบเขตอมตะขึ้นมาจริงแล้วก็ ชินหนานผู้นี้บังอาจยิ่งนัก เขาไม่เคารพกฎเลยสักนิด เขาแอบเข้ามาในศึกต่อสู้อมตะที่แข็งแกร่งที่สุดทั้งที่ยังไม่บรรลุขอบเขตอมตะ ไม่ว่าจะมีเหตุผลอะไร กฎก็คือกฎ ไม่ควรฝ่าฝืนเป็นเด็ดขาด ผู้แทนทุกท่านโปรดออกคำสั่งให้สังหารบุรุษผู้นี้ทันทีด้วยเถอะ นี่เจ้า สิ่งที่ผู้อาวุโสโลกใต้พูดก็ถูก ผู้แทนทุกท่านไม่มีสิ่งใดสำเร็จได้ปราศจากกฎหรือมาตรฐาน ชินหนานต้องถูกประหารมิเช่นนั้นพวกเราจะกลายเป็นที่หัวเราะของคนทั้งโลกได้นะ ใช่แล้วละเขาพูดถูกบุรุษผู้นี้ต้องถูกประหาร ชินหนานช่างอวดดียิ่งนัก เขาสมควรถูกลงโทษแล้ว ผู้แทนทุกท่านถ้าหากพวกเราไม่สังหารชินหนานในวันนี้คงจะไม่มีผู้ใดเคารพพวกเราอีกเป็นแน่ อย่าเพิ่งโกรธกันเลย เรื่องนี้มันเป็นเพียงแค่เรื่องข้าจะพูดเองเกี่ยวกับเรื่องนี้ ชินหนานเจ้ากล้าดีอย่างไรถึงได้เข้าร่วมการต่อสู้แห่งอมตะที่แข็งแกร่งที่สุดทั้งที่ยังไม่สำเร็จขอบเขตอมตะ